มือมาแตะไหล่คนที่อยู่ข้างหน้าได้ที่แล้วเอามือขวาลงมือที่แตะไหล่เอามือลง
สะบัดหน้าไปทางไหน
สะบัดหน้าไปทางขวามือตั้งศอกซ้ายไว้เอามือขวาลงครับ แตะไหล่ได้ที่แล้วเอามือขวาลง มือซ้ายยังตั้งศอกไว้เหมือนเดิมพร้อมกับสะบัดหน้าไปทางขวามือ
มือขวาลงครับ
สะบัดหน้าไปมองปลายเท้าคนที่อยู่ขวามือของเรา มอง ไม่ต้องมองหน้าครู บอกว่าเอามือขวาลงได้ที่แล้วเอามือขวาลงแค่ยกขึ้นมาแตะได้ที่แล้วเอาลง ยกมือซ้ายค้างไว้พร้อมกับสะบัดหน้าไปทางขวามือ ยกดาก มือไว้ไหนถ้าตรงตะเข็บกางเกงตะเข็บกางเกงอยู่ไหนเนี่ย ตะเข็บกางเกงของตัวเองนะครับเอาไว้ในข้างตะเข็บกางเกงของตัวเอง เอาปฏิบัติปฏิบัติท่าตรงปฏิบัติท่าตรง ต้นขาชิดออก ขวา หัน ต่อไป เอาไม่ต้องคุยกันปฏิบัติผิดถูกนิ่งไว้